สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมารีวิวน้ำตาเทียมนะคะ น้ำตาเทียมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าใช้ เขาจะมีเวลาระยะเวลาการใช้เนาะ ก็คือหนึ่งขวดนะคะ ก็ให้ใช้ได้แค่หนึ่งเดือนนะคะ ครบหนึ่งเดือนใช้ไม่หมดโยนทิ้งเลยนะคะ แต่พี่อ้อย ตอนหลังแบบใช้แบบบางทีลืมเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยจะเปิดไว้ข้างบนขวดหนึ่งข้างล่างขวดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ พออยู่ข้างบนก็หยอดข้างบนอยู่ข้างล่างก็หยอดข้างล่างเนาะ เหมือนกับตอนที่พี่อ้อยไปผ่าตามาใหม่ๆใช่ไหมคะ ก็คุณหมอก็จะให้แยกนะคะ เพราะว่าเวลาเราหยอดตาข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยให้แยกยานะคะ ก็คือถ้าพี่อ้อยหยอดทั้งสองข้างพี่อ้อยจะต้องเปิดสองขวดนะคะ แล้วเราต้องจำเอาเนาะว่าไอ้ขวดนี้ข้างไหนขวดนี้ข้างไหนนะคะ ก็จะลำบากอยู่เนาะ ตัวนี้สำหรับเวลาถ้าเราคิดว่าเราจะเดินทางนะคะ สะดวกในการ ไม่ต้องพกไปเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็หนึ่งขวด ก็ใส่กระเป๋าไปได้เลยนะคะ หนึ่งขวดใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเกินเดือนแล้วก็ให้ ทิ้งได้เลยนะคะ คุณหมอบอกเนาะ ไม่ต้องเสียดาย จริงเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยพี่อ้อยก็แบ่งให้ลูกด้วยนะ ใช้กันหลายคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ